กำลังของใจ เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นกำลังใจ ซึ่งทำให้ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในการทำงานหน้าที่ อาชีพ ที่แท้จริงของเรา รักษารวบรวม ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เรามีกำลัง ของการทำงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริงของเรา เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ทำให้เรามีทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิด หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดขึ้นจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ในจักรวาลมนุษย์ ที่มีการแข่งขัน การ เอาชนะ ให้บรรลุเป้าหมายของตนเอง เช่นการรบ แต่ละฝ่าย มีธงชัย เพื่อให้ เป็นกำลังเป็นศูนย์รวม ในการรบ เมื่อสมาชิกที่อยู่ในการรบ ยังเห็นธงชัย ของตนเอง ทำให้เกิดกำลัง ในการรบ จากธงชัยที่เห็น ในสงคราม ของการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมาของธรรมทั้งหมด ที่เรา มีงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ในการรักษารวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่ามกลางสงครามการเบียดเบียนเปลี่ยนไปมา ของธรรมทั้งหมด ที่รุนแรงเรามีธงชัย ที่เป็นศูนย์รวม ที่ให้กำลังกับเรา คือศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เรานึกคิดรับรู้จดจ่อ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทน นึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งของธงชัย ศูนย์รวม ในการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพที่แท้จริงของเรา ให้บรรลุเป้าหมาย ของการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ ตลอดเวลา เกิดการ พัฒนาปรับปรุงประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆทำให้ทานศีลสมาธิของเรา เป็นปกติมากขึ้นไปเรื่อยๆรับกับ ทำกิเลส ที่ไม่ให้มีทานศีลสมาธิที่ปกติ อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่กิเลสทำโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นโครงสร้างของคู่กรรมคู่เวรการบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้เป็นภัยพิบัติ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เพื่อล่อลวง ให้เรา รับ ทำกิเลส ให้เข้าไปอยู่ในตัวของเรา คนสัตว์สิ่งของ ที่ประคับประคองซึ่งกันและกัน ให้รับบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เราได้สมบัติ ที่เป็นรูปสมบัติ คุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง ทำกิเลสให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ซึ่งเป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คนสัตว์สิ่งของ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ ได้โดยไม่ยาก มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา ประสบสุข เจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ มีสมบัติ ที่เป็นสมบัติรวม ทั้งหมด ที่ได้จากการ เปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นสมบัติ ที่เป็นเจ้าของร่วมกัน ได้ร่วมกันสร้างขึ้น โดยการเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน อยู่ในตัวของเรา การดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ เป็นไปไม่ยาก โดยเรา สังเกตว่า เรา รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไม่ได้รวบรวมรักษา กิเลส ซึ่งมีรูปแบบพัฒนาปรับปรุง ไม่ให้เรา รู้เห็น การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของกิเลส การทำงานหน้าที่อาชีพของกิเลส ซึ่งทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ถูกยึดธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ยึดธาตุที่เป็นตัวของเรา เปลี่ยนเป็นธรรมกิเลส ยึดธาตุ ไปเป็นของธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ครูบาอาจารย์ของเรา ได้ นำให้พวกเรา สังเกตอย่างละเอียด รู้เห็นอย่างชัดเจนในธรรมทั้งหมด ไม่ให้ถูกล่อลวง จากธรรมกิเลส ไม่ให้ถูกล่อลวงเป็นทาสรับใช้กิเลส โดยกิเลสต้องการร่างกายของเรา ทั้งคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส ที่เป็นวงจรการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมของธรรมกิเลส บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่มีค่ามีราคา เป็นชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ซึ่งกิเลสเห็นค่าราคานี้ จึงรุกเข้ามา เพื่อยึดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนให้เป็นธรรมกิเลส ซึ่งทำให้เราเสียความเป็นตัวของตัวเอง เสียการบังคับควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษา นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการรุกของกิเลส เราจึงพัฒนาปรับปรุง การดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ให้อยู่ในสภาวะ รุกเข้าหาธรรมกิเลส โดยครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราตรวจตรา ตัวของเราเองอย่างละเอียด เพื่อเปลี่ยนธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลสที่อยู่ในตัวของเรา ให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆ ด้วยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา ทำให้เรา ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ได้ มีกำลังของเครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่ทำให้ สามารถทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ได้ก้าวหน้าลุล่วง อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ เรามีธงชัย ซึ่งครูบาอาจารย์ของเรา ให้เรา นึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่เป็นธงชัย ธงของชัยชนะ ธงของความสุขความสำเร็จของชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ธงที่เป็นตำแหน่ง ของกำลัง ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต มีอานุภาพในการเปลี่ยนธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้สมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นกำลัง ที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลสจากการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ธรรมทั้งหมดทำให้ธรรมกิเลส ถูกพัฒนาปรับปรุงเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นกำลัง ที่มีฤทธิเดชอานุภาพ ที่เปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดขึ้น ทั้งหมด เกิดขึ้นจากกิเลส โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ซึ่งเป็นธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เมื่อเราได้ทำ หน้าที่งานอาชีพของตัวตนที่แท้จริงของเรา โดยการ ดึงดูดบอกเกิดจากศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ ธรรมทั้งหมด ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด เกิดเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ที่เป็นต้นแบบเดียวกันที่พัฒนา ในระดับของที่สุด ทุกอนุเวลา จากตำแหน่ง ต้นแบบศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรา จึงมีชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่อบอุ่นไม่ว้าเหว่ ไม่ถูก ให้แบ่งแยกออกไปจากกันและกัน เราเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราไม่ได้อยู่เดียวเดี่ยวโดด เราอยู่ด้วยกัน ทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดเวลา ประคับประคองซึ่งกันและกัน ให้รับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกันและกัน เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเกิดขึ้นจาก เครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราจึงสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยตัวเราเองได้ ประคับประคองตัวเราเองได้ ประคับประคอง ผู้อื่นได้ ดังต้นแบบพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ที่ท่านนำตัวเอง นำพวกเรา ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้เราหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา โดยนำให้พวกเรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ เราทั้งหมด อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ รวมกันอยู่ประคับประคองซึ่งกันและกันได้ เพื่อรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้อย่างสะดวกราบรื่นปลอดภัยไม่ประมาท ซึ่งเป็นการสร้าง ชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นชุมชนสังคมประเทศ ชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งมีทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่ได้ละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ โดยการประคับประคองซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกันด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่พวกเราทั้งหมด ได้จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้ถูกหลอกลวงจากกิเลส ที่หลอกลวงว่าการทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นการหลอกลวงปิดบังเล่ห์เหลี่ยม เพทุบายของกิเลส ที่ยั่วยวนหลอกลวง ให้เรา เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส หลอกลวงว่าเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นของปลอม ที่ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่สุขไม่เจริญ ไม่รุ่งเรืองไม่สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ตกต่ำ มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในตัวของเรา อยู่ใน ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราอดทน เปลี่ยนอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ทั้งหมดซึ่งเป็นวิกฤต เป็นการรุกของกิเลส เข้ามาในตัวของเรา เข้ามาในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่าน ด้วยการอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร